ตอนนี้ชาวประมงก็ กำลังขึ้นปลาอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่มากๆครับ ดูครับไซส์ หลังจากที่เราเดินออกมาจาก พาซาตันหยงตาเวาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอกับตลาด ปลานะครับ ชื่อภาษามาเลก็คือ พาซาอีกันนะครับ ก็คือตลาดปลาในเมืองตาเวา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่นี่มี ปลาอะไรขายบ้าง พาซาอีกันตาเวาครับ ตลาดกลางปลาในเมืองตาเวา เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับว่าที่นี่มี ปลาอะไรขายบ้าง วันนี้วันอาทิตย์ครับก็ดูจะคึกคักเป็นพิเศษครับผม ปลาแมคคาเรลอยู่ที่ สามจุดห้า ริงกิตครับผม พวกปลาทูก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด ริงกิตต่อกิโล ตลาดปลาที่เมืองนี้ก็ ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ปลาสดมากๆ นอกจากปลาแล้วก็ยังมีปูด้วยครับ ปูที่นี้ขายอยู่ที่ แปด ริงกิต ก็ประมาณ หกสิบ บาทครับ ปลาพี่เขาก็จัดไว้สวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็นปลามิลฟิชครับ หนึ่งกิโลหกริงกิตครับผม ส่วนไซส์ใหญ่ก็ สิบเอ็ด ริงกิตครับ ก็ประมาณ แปดสิบ บาทต่อกิโล อันนี้มี ปลาทูน่าด้วยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้งครับ กุ้งแชบ๊วยจากทะเลครับผม สดๆเลย ร้านนี้มีปลาปักเป้าขายด้วยครับ ปลาแมคเคอเรลครับ มีสองราคานะครับ ไซส์เล็กก็สี่ริงกิตครับ ไซส์ใหญ่ก็ห้าริงกิตครับ ส่วนปลาซาดีนราคาอยู่ที่สามริงกิตครับผม ไซส์ใหญ่มากๆครับ
ท่านคุณครับ
ดูครับไซส์ อันนี้เป็นปลา milkfish ครับผม ปลาทูครับ สามริงกิตครับต่อกิโล ก็ประมาณสามสิบบาทครับผม ที่ของทะเลในตลาดแห่งนี้สดนะครับ ก็เพราะว่ามันอยู่ติดกับท่าเรือเลยครับผม เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาจะยังมีขึ้นปลาอยู่หรือเปล่าท่าเรือครับผมที่จะขึ้นปลา ส่วนตรงนั้นก็เป็นสปีดโบ๊ทครับ ตอนนี้มีเรือที่กำลังจะเทียบพอดีเลยครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาได้ปลาอะไรมากันบ้าง วันนี้โชคดีมากเลยครับ ได้มาเจอชาวประมงกำลังจะขึ้นปลาเลยครับ ตอนนี้ก็เทียบท่ากันอยู่ครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าปลาที่นี่ที่เมืองตาเวารัฐซาบาประเทศมาเลเซีย ปลาที่จับได้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรการประมงที่นี่เรือประมงที่นี่นะครับ จะใช้การจับปลาแบบปลาอวนล้อมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเรือขนาดเล็กอยู่บนกาบเรือนะครับ เรือลำนั้นก็จะวิ่งลากเน็ตไปนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเรือใหญ่นะครับ แล้วก็ตาข่ายก็จะอยู่ข้างหลังเรือนะครับ แล้วก็จะมีไฟช่วยส่องให้ปลาเข้ามาในอวนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเทียบท่ากันอยู่ครับ หลังจากที่ชาวประมงเอาเรือเทียบ ท่าแล้วนะครับ ก็จะทำการ ขนปลาขึ้นมาคัดครับผม เดี๋ยวไปดูครับว่าปลาที่จับได้เป็นปลาอะไรบ้าง ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังคัดปลาตาม ชนิดปลานะครับ แล้วก็ขนาด อันนี้เป็น เป็นปลารวมนะครับ ทั้งซาดีนแล้วก็แมคเคอเรล ส่วนกระบะนี้ก็จะเป็น ปลาอัลโชวีหรือปลากระตักนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ปลาซาดีนครับ ปลาทูก็มีไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนไกลๆนู้นก็จะเป็นปลาเต่าเต้ยครับผม ก็ทะเลที่เมืองตาเวานี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ สมกับที่ได้ ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีของทะเลสดแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ ตอนนี้ชาวประมงก็ กำลังขนปลา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปลาที่จับได้ก็ จะใส่ไว้ในกระบะ เป็นห้องเย็นนะครับ ข้างในก็จะมี คอยเย็นนะครับ ให้ความเย็น ตอนนี้ก็ทำงานขมักเขม้นมากครับ ปลาหลังเขียวครับผม ไซส์ก็กำลังดีเลยครับ ปลาหมึก นะครับ แล้วก็ปลาเต่าเต้ย ทะเลที่เมืองตาเวาครับผม รัฐซาบา บนเกาะบอร์เนียว ประเทศมาเลเซียครับ การประมงที่เมืองตาเวานะครับ ก็จะมีวิธีการจับปลาในหลายๆรูปแบบนะครับ ที่เรากำลังจะเห็นอยู่นี้คือ เป็นเรือประมงที่ จับปลาแบบอวนล้อมนะครับ ซึ่งก็จะใช้เรือขนาดเล็กตีอวนนะครับ ให้เป็นวงกลม แล้วก็ ล่อปลาให้เข้ามานะครับ โดยใช้ไฟ ส่องสว่างนะครับ ซึ่งภายในเรือก็จะมี โซน่านะครับ เป็นคลื่นเสียง เพื่อจะเช็คว่าปลาบริเวณไหนมีเยอะนะครับ และที่ขาดไม่ได้ในเรือประมงทุกลำในประเทศมาเลเซียจะต้องมี ธงรัฐนะครับ แล้วก็ธงชาติมาเลเซียครับ เพื่อบ่งบอกว่าเรือลำนี้จดทะเบียนและสามารถจับปลาได้ในน่านน้ำบริเวณเมืองไหนนะครับ ตอนนี้ชาวประมงก็กำลังขึ้นปลาอย่างขมักเขม้นเลยครับ ไปดูครับว่าปลาที่เขาจับได้เป็นปลาอะไรกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นปลาหลังเขียวนะครับ ปลาเต่าเต้ยก็มีครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็น ปลากระตักนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังคัดปลานะครับ ตามขนาดแล้วก็ตามไซส์ ปลาที่โหลดจากเรือนะครับ หลังจากที่คัดแล้วก็ จะมาที่ตลาดปลาแห่งนี้ครับ พาซ่า อีกันตาเวาครับ ผมก็เป็น ตลาดกลางปลาในเมืองตาเวาครับ ดูขนาดปลาครับ ปลาไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ สามริงกิตครับผม ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามผมนะครับว่าผมจะไปทำอะไรในประเทศมาเลเซีย แล้วก็กลับไปทำอะไรที่ประเทศไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ